สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอินนอกบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
ถือว่าเติบโตเลยครับในโปรเจกต์นี้จริงๆครับผมเข้าวงการมาด้วยตัวละครคุณวรจักรนี่แหละครับผมแล้วก็ เอิ่มอยู่กันมาสามปีผมเห็นเราเติบโตด้วยกันจริงๆเลยครับแล้วก็คือผมโชคดีมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกๆคนที่ยืนอยู่บนเวทีนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยฮะก็ อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ่อใช้คำว่าทนกับความไม่เข้าใจของผมก็ได้ครับแต่
อ๋อโอเค เดินแทบสะดุดล้ม
ค่ะ
มัวแต่มองทางไม่มองเธอ
ไม่มองคุณแม่ อีกแล้ว
ก็ฝากด้วยอย่าล้มที่ไหนก็พอ
เดินกลับอย่าลอยกลับ
เดินแทบสะดุดล้ม
บ๊ายบาย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
พีค มีมีเด็กดื้ออะ
ใช่ครับ
อ้าว เงียบเลย มีเด็กดื้อเมื่อกี้
คือมีหลักฐานด้วยนะ
ไม่หยุดเลยนะ ไม่หยุดเลยนะ
ขอยืมหน่อยได้ไหมครับ อ่า
เขาชอบอะไรนะหมูเด้ง
ได้หมูเด้ง
หมูเด้ง
แล้วเราไม่เหนื่อยหรอ อีกกี่วันอีกวันแบบว่าเรา
<laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ